ก็คือโดยสรุปคือ ของเขาเนี่ย ต้องเชื่อถ้าไม่เชื่อพวกคนที่ไม่เชื่อคือชาวนรกคือคนเลวอ่ะ ถ้าไม่เชื่อตามคำสอนของนบีของผู้นำศาสนาอิสลามคือคนเลว นะฮะถ้าไม่เชื่อไม่ศรัทธานบีซึ่งเป็นไปรับโองการมาจากอัลเลาะห์ก็คือคนเลวเหมือนกันก็คือคนที่ตกนรก ถูกง่ายๆแต่ของเราจะเชื่อใครเนี่ยขนาดพระสัมมาเจ้ายังบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อ นะครับให้พิสูจน์ก่อนแต่ของเขาต้องเชื่อถ้าไม่เชื่อคือชาวนรกคือคนเลวมันต่างกันอย่างเงี้ยคนละฟ้ากับเหวเลยเพราะฉะนั้นเขาเอาคำสอนแบบนี้มาแล้วก็ในมัสยิดมันจะเป็นเหมือนองค์กรปิดนะฮะคนต่างศาสนาจะเข้าไปเนี่ยได้ เพราะงั้นใครเข้าไปโดนกล่อมแบบเนี้ยไม่เชื่อคือคนเลวคือคนเป็นนรก ก็กลัวกันนะฮะ ถ้าไม่เชื่อเข้ามาแล้วไม่เชื่อเดี๋ยวกลายเป็นคนตกนรก แล้วมีบางบทนะฮะมีเขียนว่าถ้าไม่เชื่อ อัลเลาะห์ลงโทษรุนแรงอีก ปลูกฝังความกลัวความกลัวเข้าไปอีกทำให้ต้องเชื่อเพราะกลัวถูกตกนรกกลัวถูกลงโทษรุนแรงอีกนะฮะมันกลายเป็นบังคับมันคือลัทธิการปกครองคือการเหมือนกับมาเฟียฮะบังคับถ้าไม่ทำตามมึงตาย อย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมฮะขนาดล่าสุดมีใครกำนันอะไร นะไม่พอใจส่งลูกน้องยิงตำรวจด้วยกันเลย บังคับ กูเจ๋งอ่ะกูบังคับ นี่คือไม่ได้เรียกศาสนาถ้าการบังคับแบบนี้มันคือลัทธิการปกครอง นะครับโดยอ้างศาสนาเพราะฉะนั้นผู้นำประเทศไทยคุณต้องรู้ทันนะฮะเรื่องนี้ นะครับ แล้วอย่างหนึ่งนะครับอิสลามไม่มีนักพจน์ไม่มีนักบวชนะครับ ไม่มีคนที่จะมาว่าถือศีลพรหมจรรย์ไม่มีเมีย ไม่มีนะครับของเขาโอเพนครับผู้นำศาสนาอิสลามโต๊ะอิหม่ามเนี่ยมีเมียกี่คนก็ได้ผู้นำศาสนาสอนคนเนี่ยมีเมียกี่คนก็ได้ไปแย่งเมียลูกชาวบ้านมาก็ได้ถ้าอยากจะแย่งเนี่ย นะครับเพราะอ้างคำสอนอ้างว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษวิโสเนี่ยก็เอามาได้ ใครจะกล้าหือเดี๋ยวเป็นชาวนรกนะไม่เชื่อเขาอ่ะถูกไหมเพราะฉะนั้น เขาไม่มีนักพจน์นักบวชครับแล้วผู้นำศาสนาเขาเล่นการเมืองได้เป็นสวก็ได้เป็นสสก็ได้เห็นไหม คุมการเมืองอีก นะฮะเพราะฉะนั้นไม่เหมือนกันนะของเราชัดแยกชัดเจนศาสนาพุทธเราแยกชัดเจนถ้าใครอยากปฏิบัติธรรม ไปบวชเป็นพระสงฆ์ก็คือถือศีล227ข้อใครยังไม่ถึงอยากจะบวชเป็นพระก็ยังสามารถถือศีลแบบฆราวาสทำได้มีเมียได้มีลูกได้แต่ก็คือมีฆราวาสธรรมนะครับถือศีลระดับหนึ่งมีระดับชั้นในการ ปฏิบัติธรรมแต่ของเขาไม่ใช่เขาอ้างอันเดียวกันเลย นะฮะต้องเชื่ออัลเลาะห์อย่างเดียว
แล้วต้องเข้าใจองค์ประกอบของคำว่าศาสนาก่อนหนึ่งต้องมีศาสดาต้องมีคำสอนต้องมีนักพจน์นักบวช ต้องมี วัตถุศาสนาศาสนาวัตถุและยิ่งมาดูคำสอนว่า คนที่ไม่นับถือ อัลเลาะห์เป็นคนเป็นชาวนรกนะ ก็ยิ่งเห็นได้ชัดแล้วว่ามันไม่ใช่ ศาสนาแล้วเขากล่าวอ้างว่าพวกเขาคือคนชั้นสูงเป็นชาวสวรรค์นะครับ ส่วนศาสนิกชนของศาสนาอื่นคือชาวนรกชนชั้นต่ำสกปรก ทั้งนั้นที่แก่นแท้ของศาสนาจริงๆนั้นก็คือทุกคำสอนต้องเป็นไปเพื่อสันติสุขเพื่อสร้างสันติสุขสงบร่มเย็น ซึ่งบริบทของศาสนาควรยอมรับวัฒนธรรม ส่วน รวมนั้นกันได้ เป็นที่กล่าว นั่นแหละจะเป็นที่กล่าวว่าทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีจริง ลัทธิที่อ้างว่าเป็นควรอยู่บนพื้นฐานความจริงและสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมอื่นๆนะ มิฉะนั้นมันไม่ใช่ก็มันไม่ควรเรียกว่าเป็นศาสนาแม้จะมีคนนับถือมากเพียงใดก็ตาม ก็เป็นเหตุแห่งการบังคับไม่ได้เป็นไปด้วยความเชื่อความศรัทธา อิสลามไม่ใช่ศาสนาเป็นลัทธิการปกครองระบอบการปกครองที่ซับซ้อนกับความเชื่อควบคุมจิตใจอีกชั้นหนึ่งต่อคน ฆ่าได้แม้กระทั่งพ่อแม่ของตัวเอง ที่ ปฏิเสธคำสอนต่างกับทางพระพุทธศาสนาเราซึ่งถือว่าเป็นบาปอันหนักที่สุดและเป็นบาปอันร้ายแรง นี่คือความต่าง ของคำว่าศาสนาอย่างสิ้นเชิงคำสอนให้ฆ่าเพื่อพระเจ้าอันนี้ แต่พวกเราสอนให้มีแต่เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ เสมอกันเพราะทุกชีวิตก็รักชีวิตด้วยกันทุกๆชีวิตถ้าศาสนาสอนผิดๆมันก็เป็นเพียง มันก็ผิดกับคนทั้งโลกเหมือนกัน